โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ God Pack ให้มันขึ้นใน Wonder Pick นะครับ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินสำหรับใครที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย จะสามารถทำฟรีได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าใครบังเอิญเผลอมาดูไลฟ์หรือว่าคลิปนี้เนี่ย คุณได้ God Pack ฟรีแน่นอน หนึ่ง แพ็คนะครับ เป็น สี่ทับห้า หรือว่า ห้าทับห้า สี่ทับห้า หรือ ห้าทับห้า คืออะไร สี่ทับห้า คือมีการ์ด สอง ดาว สี่ ใบ แล้วก็มีการ์ด หนึ่ง ดาว หนึ่ง ใบ แต่ถ้า ห้าทับห้า ก็คืออาจจะโชคดีหน่อยตรงที่มีการ์ด สอง ดาว ห้า ใบเลย เพราะฉะนั้น rate ในการที่คุณจะกดได้การ์ด สอง ดาวเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะกดได้การ์ดอะไรนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับ อันดับแรกให้เรากดเข้ามาที่ Friend List ก่อน พอกดเข้ามาที่ Friend List แล้วนะครับ ก็ให้ทำการเคลียร์เพื่อนทั้งหมด รวมไปถึงในหน้า Approve ด้วยเนี่ย ก็ต้องเคลียร์ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันมี list จำกัดนะครับ เวลาที่ทาง God Pack Wonder Pick เขา add มาเนี่ย เดี๋ยวมันจะ add รายชื่อมาได้ไม่ครบ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่เราทำการเคลียร์ list เพื่อนทั้งหมดในเกมแล้ว ให้เราทำการกดเข้า Discord นะครับของเอ่อ God Pack นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ด้วย แต่ว่าคนในไลฟ์เนี่ยผมจะแปะเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ก็สามารถกดเอ่อเข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาอยู่หน้าประมาณแบบนี้แหละนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูอยู่นะครับ เราจะเห็นเอ่อเจ้าของนะครับ เจ้าของ Discord ก็คือคนนี้ แอล แซด เอส โอ ยู ให้เรานะครับทำการส่งข้อความหาเขานะครับ อาจจะพิมพ์เป็น Hi ไปก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับอีก สอง ข้อความที่เราจะส่งให้เขาเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Friend ไอ ดี นะครับ Friend ไอ ดี สามารถดูได้จาก สอง ส่วนด้วยกันนะ นั่นก็คือเราจะกดดูที่โปรไฟล์ของเราก็ได้ แล้วก็กด Copy ตรงนี้นะครับ นี่ Copy ด้านบนส่งให้เขา หรือว่าเราจะกดเข้ามาที่หน้า Friend List ก็ได้นะครับ ในหน้านี้เนี่ยมันก็จะโชว์ Friend ไอ ดี ของเราเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันนะ จะกดจากตรงไหนก็ได้นะครับ Copy นะครับ Friend ไอ ดี ตรงนี้เนี่ยส่งไปให้เขานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะส่งให้เขานะครับ นั่นก็คืออีเมล อีเมลเฉยๆ ไม่ต้องส่ง password ไปนะ ซึ่งอีเมลเนี่ยคุณจะส่งเป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ อีเมลมีหน้าที่อะไร อีเมลเนี่ยมีหน้าที่ในการที่เวลาเรากด God Pack เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาทำ God Pack ให้กับเราได้ เขาจะทำการ notification มาที่อีเมลของเราว่าตอนนี้ฉันทำ God Pack เสร็จแล้วนะ คุณสามารถกดเข้าเกมมาเพื่อกด God Pack ได้เลยนึกออกไหม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อเวลาที่เราแบบทำ God Pack เสร็จแล้วเราแบบไม่รู้ว่า God Pack มันจะโผล่เมื่อไหร่ เราก็จะคอยกดเข้ามาในเกมเพื่อมาคอยเช็คใน Wonder Pick อยู่ตลอดว่าเออ God Pack มาหรือยังอะไรเงี้ย แต่ว่าระบบอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรตรงที่มันมีแจ้งเตือนไปที่อีเมลให้กับเราได้นะครับ ดังนั้นอขอทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าหลังจากที่เรา inbox ไปหาเขาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องส่งให้เขามี สอง อย่าง นั่นก็คือ Friend ไอ ดี ของเรานะครับ แล้วก็อีเมล ซึ่งเป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับ ส่งไป ทีนี้พอเราส่งไปแล้วนะครับ ก็รอเขาตอบกลับ เขาจะตอบกลับอะไรมาให้เรา อันนี้ผมอาจจะเปิด ให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่ามันมี password อยู่ด้วยนะครับ ให้เข้าใจคร่าวๆว่าสิ่งที่เขาจะส่งกลับมาเนี่ย นั่นก็คือ ไอ ดี แล้วก็ password นะครับสำหรับเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เราจะทำ God Pack นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ ไอ ดี แล้วก็ password มาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เราจะทำ God Pack ซึ่งเขาจะแปะเอาไว้ให้นะครับ ที่หน้าฟรี God Pack เลยนะครับ ในหน้าดิสของเขานะครับ จะเป็นเว็บตรงนี้นะครับ เป็นเว็บที่มีแต่ตัวเลขนะครับ ทีนี้พอเรากดเข้ามาที่หน้าเว็บเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นนะครับ ก็คือ มันจะมีแพ็คให้เราดูครับ เป็น เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ เอ สอง เอ สอง เอ เอ สอง บี นะครับ เอ สาม เอ สาม เอ เอ สาม บี ก็คือเอาง่ายๆ มันมีครบหมดเลยนะครับ เราอยากได้การ์ด จากซองไหนนะครับ แล้วก็กดที่ซองนั้น แต่ว่าบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่อยากได้การ์ดใหม่เนี่ย การ์ดใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีน แต่ว่าเวลาเล่นอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเวลาที่เรากดเข้าไปดูในคลังอ่ะมันจะเป็นภาษาจีนนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สวยสักเท่าไหร่ อยากได้เป็นภาษาอังกฤษล้วนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องรอสักหน่อย เพราะว่าหลังจากที่จบซองใหม่ล่าสุดไปแล้วเนี่ย ซองนับถอยหลังจากนั้นอ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ทีเนี้ยถ้าใครอยากได้การ์ดอีบุยใหม่ แล้วอยากได้เป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะต้องรอแบบ patch หน้าปล่อยออกมาก่อน แล้วค่อยแบบมากดย้อนหลัง แต่ถ้าอยากได้เดี๋ยวนี้ก็นั่นแหละครับ อาจจะต้องยอมรับนิดนึงว่าจะได้เป็นภาษาจีนนะครับ ทีนี้อ๋อสมมุติว่าผมเนี่ยอยากได้ booster ขอบรุ้งใช่ไหมเราก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะมีการ์ดให้เราเลือกครับ ว่าเราอ่ะอยากจะได้การ์ดอะไรนะครับ เนี่ยอย่างผมอยากได้ booster ขอบรุ้งผมก็จะเลือกเป็น booster ขอบรุ้งนะครับ ทีนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาอีกสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือ ถ้าเราเนี่ยอยากได้ booster ขอบรุ้งแล้วอยากให้ rate ในการแบบกดได้ booster ขอบรุ้งมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราสามารถ กดตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ มันจะมันจะเพิ่ม booster ขอบรุ้งมาให้เราอีกหนึ่งใบ ก็คือ ใน God Pack นั้นน่ะ จากเดิมที่มันจะมี booster ขอบรุ้งหนึ่งใบ มันก็อาจจะมีสองใบนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เพิ่มเข้ามาอีกใบหนึ่งอะ rate ในการที่เราจะจั่วได้ booster ขอบรุ้งอะมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาที่เราจะทำ God Pack อันเนี้ยควรทำในช่วงที่เกมอะมันมี Event Sneak Peek นะครับ ถ้าไม่มี Event Sneak Peek อะโอกาสที่เราจะจั่วได้การ์ดที่เราต้องการอะมันก็อาจจะน้อยลง แต่ว่ายังไงก็การันตีได้การ์ดแบบ สองดาวแน่นอนนะครับ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ตรง memo ตรงนี้เนี่ย คืออันนี้เราก็บอกตามตรงนะว่าผมก็มาแนะนำทุกคนเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่จะเติมเครดิตแล้วก็ไปกด God Pack เนี่ย ผมอยากให้ใส่ชื่อผมเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือเอ่อ Mark Breaker Gamer นะครับ อ่ะใส่เข้ามาแบบนี้ก็คือทุกครั้งที่ทุกคนแบบว่าเติมเครดิตแล้วก็กด God Pack อ่ะ ผมก็จะได้เป็น cashback แบบกลับมาด้วยนะครับ เออ ก็อาจจะขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่กดเข้ามาครั้งแรกอ่ะ คุณจะได้แบบเครดิตฟรีอยู่แล้ว อย่างที่บอกค่ะว่าคนที่ใช้งานครั้งแรกอ่ะจะสามารถกด God Pack ได้ฟรีหนึ่งครั้ง แต่ว่าถ้าใครใช้ สิทธิ์ในการกดฟรีไปแล้วอ่ะ ครั้งต่อไปก็จะต้องเสียเครดิตนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ เครดิตเนี่ยมันเสียเป็นประมาณเท่าไหร่ต่อการกดหนึ่งครั้งใช่ไหม ผมคำนวณมาให้แล้ว อันนี้เป็นค่าเงินในปัจจุบันนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นแพ็คที่ไม่ใช่แพ็คใหม่ล่าสุดเนี่ย การกดหนึ่งครั้งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แต่ว่าถ้ากดแพ็คใหม่ล่าสุดเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจดูว่าคุ้มค่าไหม คือผมอยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับคนที่จะมากด God Pack อ่ะ ควรเป็นคนที่มากดเพราะว่าอยากจะได้การ์ด rare บางใบเท่านั้น แต่ว่าสำหรับใครที่เออมีการ์ดน้อยอยู่แล้ว หรือว่าขาดการ์ดค่อนข้างเยอะอ่ะ ผมยังแนะนำให้คุณแบบเอ่อเติมเงินแล้วก็ไปเปิดซองเอาดีกว่า เพราะว่าเปิดซองอ่ะคุณจะได้การ์ดเยอะกว่า ลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าผมเติมเงินสัก พันหกร้อย เพื่อกด God Pack Wonder Pick สิบ ครั้งอ่ะ ผมก็จะได้การ์ด rare สิบ ใบก็จริง แต่ว่าถ้าผมแบบเอา พันหกร้อย เนี่ยไปเติมเงินในเกมแล้วเปิดซองอ่ะ ผมจะได้การ์ดมามากกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพียงแต่ว่าโอกาสในการที่จะได้การ์ด rare เช่นการ์ดสองดาวเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแค่นั้นเองนะครับ เออ เพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อ ถ้าจะเสียเงินเพื่อกดก็อยากให้ตัดสินใจกันดีๆนะครับ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการเลือกการ์ดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็เลือกเป็น booster ขอบรุ้งเนาะนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งแพ็คนะครับ เราก็จะกด submit ตรงนี้เลย อ่ะ แล้วก็กด confirm นะครับ ทีนี้นะครับ พอเรากดสั่งซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ให้เรากดที่ ไอ ดี ของเรานะครับ ที่อยู่มุมบนขวาเนาะ แล้วก็มันจะมีคำว่า order history อยู่นะครับ อ่ะ เราก็กดเข้ามา พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี status บอกนะครับว่า เอ่อ ตอนเนี้ย ออเดอร์ที่เราทำการกดไปเนี่ย มันอยู่ในช่วงไหนนะครับ เอ่อ ซึ่งมัน เอ่อ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย status เนี่ย มันจะมีประมาณ สาม อย่างมั้ง มันจะมี matching แล้วมันก็จะมี เอ่อ add friend ใช่ไหม
Friending
เออ แล้วก็มี friending friending ก็คือจะเป็นช่วงที่ระบบเนี่ยจะ add เพื่อนเข้ามาใน ไอ ดี ของเรา ซึ่งจะ add เข้ามาเยอะมากๆนะ ทุกคนต้องรอแบบกดรับเพื่อนด้วยนะครับ ซึ่งพอเรากดรับเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในช่วงของการแบบว่า process ที่จะทำการแบบ เอ่อ สุ่มหา God Pack ไปเรื่อยๆ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับว่า ช่วงที่ระบบเนี่ยมัน process หา God Pack ให้เราอยู่เนี่ย เราไม่ต้องอยู่หน้าจอเกมตลอดเวลาก็ได้ครับ ก็คือพอมันได้ God Pack ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะส่งเมลมาให้เราเอง ถึงตอนนั้นเราค่อยแบบกดเข้าเมลมาเพื่อดู God Pack ใน Wonder Pick อีกทีหนึ่งก็ได้ เอ่อ ขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณแบบว่า เอ่อ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็กด God Pack ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยไอกระบวนการต่างๆตรงเนี้ยมันเสร็จละ มันไม่มีอะไรละ ก็เหลือแค่ให้มาโชว์เฉยๆนะครับ
อ๋
อ่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ใช้สิทธิ์ฟรีหนึ่งครั้งไปแล้ว แล้วอยากจะกดอีกนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเอ่อเราก็จะต้องทำการเติมเครดิตเข้าไปเพิ่มเติม แต่ว่าตอนนี้ระบบเครดิตของเขาอ่ะมันยังไม่อัตโนมัติเนาะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการแบบโอนเงินตรงให้กับเขา ก็เหมือนเดิมครับ ทักไปหาเขา แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเติมเครดิตเพิ่มนะครับ เอ่อ ส่วนเนี้ยอยากจะให้บอกเขาว่าเราจะเติมผ่าน Alipay นะครับ เพราะว่าเราอ่ะจะ เติมเงินกับเขาผ่าน Alipay เนี่ยได้ง่ายที่สุด คือผมมาลองมาหลายวิธีแล้ว Alipay อ่ะง่ายสุดเติมผ่าน True Money Wallet นะครับ เออ เอ่อพอเราบอกว่าเราจะเติมผ่าน Alipay เนี่ย เดี๋ยวเขาจะให้เป็น QR code มา แล้วก็ใช้มือถือของเราเนี่ยเปิดเข้า True Wallet ได้เลยนะครับ ทีนี้ พอเข้า True Wallet แล้วทำยังไงต่อ ผมผมจะไม่ได้เปิดหน้าจอให้ดูนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีส่วนไหนที่แบบไม่สามารถเอามาโชว์ให้ได้นะครับ อ่ะ พอเราเข้า True Wallet เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกไปที่หน้าสแกนครับ ก็คือแบบใช้สแกนปกติอะสแกนได้เลยนะครับ มันจะเด้งไปที่หน้า Alipay ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จ่ายเงิน พอจ่ายเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้ส่งใบเสร็จนะครับ ไปที่ส่วนตัวเขาอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวเขาจะตอบมาเองว่าอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะทำการเติมเครดิตเข้าระบบให้กับเรานะครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับ บอกด้วยว่าเออผมเป็นคนแนะนำมานะครับ ก็อย่าลืมบอกด้วยว่าแบบว่าเออแบบฟอร์มแบบ Mark Breaker Gamer เลยนะ ผมจะได้แบบได้ cashback คืนอีกนิดนึง <laughs> อาจจะย้ำบ่อยหน่อยนะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับ
A few moments later.
ทั้งนี้เวลาที่ระบบ add friend มาเนี่ย มันจะไม่ได้ add friend มาแค่ครั้งเดียวนะครับ คือมันอาจจะ add มาเป็นชุดๆครับ อาจจะครั้งละ สิบ คน ครั้งละ ห้า คนอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องคอยกดเข้ามาดูในหน้า Approve บ่อยๆ แล้วก็หลังจากที่เราทำการกดรับเพื่อนแล้วเป็นที่เรียบร้อย เวลาที่เรากดกลับมาที่หน้า friend เนี่ย บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากดรับไปเป็น ยี่สิบ คนเลย แต่ว่าพอกดกลับมาดูที่หน้านี้ทำไมมันเหลือเพื่อนแค่ไม่กี่คน คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเวลาที่เขาเอา ไอ ดี add มาเนี่ย แล้วเวลา ไอ ดี ไหนมันอาจจะไม่สามารถใช้ได้ประมาณว่า God Pack มันไม่ขึ้นเนี่ย เขาก็จะทำการลบออกไปจาก ไอ ดี เราให้เลย เพื่อที่เวลามี God Pack ขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่ตีกันนะครับ ดังนั้นหากกดเข้ามาที่หน้านี้แล้วพบว่ามีรายชื่อเพื่อนแค่ไม่กี่คนเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าเพื่อนหายไปไหน คิดว่าทางระบบเนี่ยน่าจะลบรายชื่อออกไปจาก ไอ ดี ของเราให้ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดรับเพื่อนครบแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รออย่างเดียว จะไปเล่นเกมรอก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปทำอย่างอื่นรอก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้า God Pack มันขึ้นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะ notification ไปที่อีเมลเราเองนะครับ แต่สำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากออกจากเกมเลย เพราะว่ากลัวว่าจะมี ไอ ดี แอดมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในเกมตลอดก็ได้ครับ แล้วก็ถ้ามี God Pack ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็สามารถเข้าไปกดเช็คใน Wonder Pick ก็ได้ หรือว่ารออีเมล notification ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เนี่ยอย่าง ไอ ดี ของผมเนี่ยเขาก็แอดเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็รอมาสักพักแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้า God Pack มาแล้วเนี่ย เขาจะทำการเอ่อ noti มาที่อีเมลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมากดดูกันนะครับว่า God Pack ที่ผมทำการกดไปเนี่ย ขึ้นมาใน Wonder Pick แล้วหรือยังนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าแพ็คที่ผมได้นี่เป็นสามทับห้า <laughs> อาจจะได้ยากนิดนึงนะครับ ก็เอ่อลองกดดูแล้วกัน อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราจะกด God Pack นะครับ หรือว่าซื้อ God Pack เนี่ยอยากให้เอ่อมากดหรือว่ามาซื้อช่วงเอ่อ Sneak Peek นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้การ์ดที่เราต้องการได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการกด God Pack เอ่อไม่ว่าจะเป็นการกดฟรีนะครับครั้งแรกหรือว่าการซื้อในครั้งต่อๆไปกันแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนจะเอ่อจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะสำหรับใครที่จะซื้อ God Pack กับเจ้านี้เนี่ยก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าแนะนำมาจากเอ่อช่อง Mark Breaker Gamer นะครับ เออผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเวลาที่ทุกคนแบบเข้ามากด God Pack ฟรีที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้แล้วอะอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามลืมนะครับก็คือให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่หน้า Wonder Pick ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ทำการแคปหน้า Wonder Pick ฟรีที่ได้รับอะนะครับ เอามาโพสต์ในนี้นะครับ แล้วจะได้ ticket ฟรีนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหม คือเขาจะถ้าเราโพสต์แล้วเนี่ย เขาจะให้ ticket เราฟรีอีกสอง ticket นะครับ เออ ก็เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปโพสต์กันด้วยนะ จะได้แบบได้ ticket แบบว่าเอาไปใช้สำหรับแบบกด God Pack ครั้งต่อไปนะครับ โอ้ย พอเป็นสามทับห้าแล้วแอบยากนิดนึงนะเนี่ย ไป ขอให้ขึ้น sneak peek แล้วกัน จะลอง peek ที่เดิมดู ขึ้นไหมเชี่ย sneak peek ไม่ขึ้นด้วย โอ้ย ถ้าจะสวยขนาดนี้คุณนะ ยากจังเลยทุกคน กดกลางแล้วกัน มันอาจจะที่เดิม หรือไม่ก็อาจจะห้ากระโดดมาอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> แย่มากอ่ะ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วพระเจ้า แพ็คเนี้ยผมมีหมดแล้ว
เฮ้ยแต่แพ็คนี้สวยนะสำหรับผมอะ
แต่เหลือแบบคาคิ อยากได้แค่คาคิใบเดียวอันเนี้ย แต่อันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆก็อยากได้แค่คาคิแหละ แต่ว่าถ้าได้อิลมาก็ไม่ติด ถ้าได้ลูนาร่าก็ไม่ติด จริงๆก็ก็ก็ไม่เชิงอ่ะ ขอแค่แบบว่าหลบหนึ่งดาวได้ก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าได้คาคิก็คือ complete ไง เออ มา ลองดูครับ คาคิจะอยู่ไหนนะทุกคน
ก็คือมันลุ้นคูณสองก็ต้องลุ้นให้มันมีแบบ sneak peek ด้วย
ใช่
ถ้าไม่มีอะสวย
เนี่ย ไม่มี sneak peek
หาย
อ๋อ ไม่มี sneak peek ทุกคนทำไงอ่ะ
เออ
แย่แล้ว ถ้าได้เห็นนี่คือแบบเสียใจมากเลยนะ โอเค แต่ก็ไม่ได้คาคิไง อยากได้คาคิอ่ะ อ่ะแต่แต่หลบหนึ่งได้ก็ดีมากละนะครับ มาอีกอันนึง โหคาคิ อันนี้ขอให้ sneak peek ขึ้นเถอะขอร้องละ อย่าใจร้ายกับฉันนักเลย <laughs> ไป อ่าโอเค
อ่า
ที่เดิมไหม หรือว่าสอง เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คาคิกระโดดไปสองนะ มันคงไม่โดดไปที่เดิมแล้วมั้ง เอาไง อ่ะ sneak peek สองแล้วกัน yes โอเค เฮ้ยใครยังชั่ว ลูกนี้ถ้ากดสองทั้งสองแพ็คนี้เราก็ได้คาคิครบสองใบแล้วเนาะ แต่มาหนึ่งใบก็ดีครับ เย้